สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม เอ เอฟ เหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเล่นเป็นปืน สิบแปด ปี ที เอส เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมเพื่อนๆเป็นปืน เอ็ม สี่ ที่เข้ามาใหม่แล้วโคตรสวยเลยนะครับผมเพื่อนๆของมันต้องมีอยู่แล้วนะครับผม ราคาก็ไม่ได้แรงมากในไม้นะครับผมเพื่อนๆไม่ถึงร้อยนะ จัดมาเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะเล่นกับเพื่อนๆในแคลนนะผมหนึ่งคนนะไปครับผมลุยเลยละกัน เข้ามาในด่านทีมนะเพื่อนโอ้โหกว่าจะเกิดเขาจะวิ่งมาถึงแล้วครับผมด้านซ้ายมือ โอเคลงไปหนึ่งครับผมเพื่อน เดี๋ยวเขาก็จะรีบวิ่งมายิงตัวฟรีผมนะเพื่อนดู ได้ยินเสียงด้านซ้ายแหละเมื่อกี้ มาเลยนี่ไง โอ้โหยิงเขาไม่ตายครับผมแต่งตัวสั้นแน่นเลย แพ้ไปนะครับผมอ้าวชนะนี่หว่าโอ้โหชนะไปนะเพื่อนๆพูดผิดนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บอกเพื่อนในแคลนก่อน ผมก็จะมาดูบน ประจำนะครับผมเพื่อนๆถ้าเป็นด่านนี้ เดี๋ยวเขาวิ่งขึ้นมานะเพื่อนๆเหมือนจะไม่มีนะครับผมเพื่อน ลงไม้เลยละกันนะครับผม เฮ้ย ไม่มีได้ยังไงเพื่อนๆในแคนยิงได้นะ ยิงช่วยกันนะครับผมเพื่อน แต่ว่าปืนนี้สวยจริงๆนะ เอ็ม สี่สิบแปด ปีด้านขวาก็มีโอเค เพื่อนๆในแคนยิงไปแล้วสองตัวสามตัวเลยครับผมเพื่อนแบงค์น้อย วิ่งลงมายังไม่เห็นใครเลยผมเนี่ย โอ้มีแต่คนโหดๆครับผมฝั่งผมเนี่ย ขอแล้วเพื่อนเพื่อนโอเค ได้ครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้เพื่อนๆในแคนผมยิงไปสามตัวแล้วครับผมดีนาเดีย ไม่ผมไม่เน้นมายิงเยอะนะครับผมเน้นเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนๆในแคนนะครับผม เล่นสนุกไปวันๆนะครับผมเพื่อนๆ ไม่สนนะว่าผมจะต้องยิงได้เยอะแค่ไหนนะครับผมผมยิงได้เท่าไหร่ผมเอาเท่านั้นนะ เน้นเล่นสนุกสนุกนะครับผม ผมคิดว่าเขาอยู่นี่ด้านหน้า โอเคนี่เขายิงผมไปเหลือสี่สิบอ่ะเออลดสี่สิบเอง ถ้าเขายิงผมผมเมื่อกี้ผมเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเพราะว่าผมเห็นเขาช้ากว่านะ เฮ้ยเพื่อน โหอย่างเยอะเลยว่ะทีมผมอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาไม่รู้ว่าเขาจะยิงใครนะเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันเยอะเกิน ผมวิ่งอ้อมมาที่ยูก็ไม่เห็นใครสักคนเลยเพื่อน มาดูกลางเฮ้ยนี่เอา โอเคได้อยู่นะครับผมเพื่อนทำไมเขาไม่ถือปืนมาเมื่อกี้เนี่ย เลือดผมเหลือห้าสิบสองนะฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะเพื่อนๆเนี่ย ผมกับเพื่อนๆในทีมก็วิ่งหาอ้อมแมปเลยตอนนี้ยังไม่เห็นว่าอยู่ไหนนะ หมอบต่ำรอนะ กลางก็ไม่นี่เห็นแล้วที่อยู่ เพื่อนเพื่อนยูเพื่อน พิมพ์บอกเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ยยิงเพื่อนผมไม่ตายละ หลังกล่องนี่แหละได้ยินเสียง หัวแตกไปครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณได้รับชัยชนะนะครับผมฝั่งผมได้หกแล้วนะหกศูนย์แล้วตอนนี้ ลัดมากลางกันหน่อยนะครับผมเนี่ย โดดโผล่เมื่อกี้ โอ้โหอย่างลมเลยเพื่อน โอ้ลมจัดเลยเมื่อกี้โอ้โห ไปหายูกันหน่อยนะครับผมเพื่อนด้านด้านขวาโคตรเยอะเลยเมื่อกี้ต้องวิ่งหลบนะ เพื่อนในแคนผมยิงไปแล้วสองตัวครับผม โอ้โห ถ้าผมลงมาพอเมื่อกี้ผมอาจจะยิงได้นะ โอเคได้หนึ่งตัวนะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณได้รับชัยชนะนะครับผมค่าเจ็ดตายหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆ ก็จะดู บนเหมือนเดิม ปาระเบิดควันไปนะครับผม เอ็ม หกสิบเจ็ด Aurora อีกสักลูกหน่อยดิ เผื่อได้นะครับผมเพื่อน เงียบเลยบนบนไม่มีแหละ มาดูคอมกันหน่อยนะฝั่งเขาเหลือสองคนนะผม ผมได้ยินเสียงอยู่ด้านซ้ายนะเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม ต้องเล่นแบบเสียงเงียบๆกันหน่อยนะเพื่อนนะ ต้องเน้นฟังเสียงนะผม เพื่อนๆก็ส่องมาอยู่นะ แสดงว่ายูไม่มีนะครับผมด้านขวามือ เพื่อนยิงกันแล้วผมเปิดจุดกันแล้ววิ่งไปหาเลยแล้วกัน นี่ไง โอเคเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมโอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฆ่าไปเก้าตัวนะครับผมตายหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้ก็แปดบินแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับผมเพื่อนๆใครที่สนใจอยากได้ปืนนี้มาเก็บนะครับผมแปดปี ที เอส เอ็ม ซี หนึ่ง นี่ยิงวัดใจไปเลยนะครับผมเพื่อน เพราะว่าผมมองมาผมเห็นเขาไม่แต่งตัวผมเลยยิงวัดไปเลยครับผม วิ่งไปหาเลยแล้วกันนะ เฮ้ยอยู่เกิดเพื่อนอย่าเพิ่งไปเพื่อน เพื่อนวิ่งไปอย่างนั้นเขาก็เรียบร้อยนะเพื่อนโอ้โหไม่น่าวิ่งไปอย่างนั้นเลย โอ้โห ผมเนี่ยห้าวเกินเมื่อกี้ เดี๋ยวเขาก็วิ่งขึ้นมาเองนะคิดว่า วิ่งขึ้นมาจริงครับผมเพื่อนแสดงว่าเขาคิดว่าผมซากจัดนะ แต่ว่าผมเหลี่ยมผมดีจัดกว่านะ ขึ้นมาอีกดิใครจะขึ้นมาอีก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผมได้เก้าวินแล้วนะครับผม ค่าสิบเอ็ดตายหนึ่งนะครับผมเพื่อน สลับฝั่งแล้วนะครับผม มากลางกันหน่อยนะครับผมโอ้โหระเบิดแพลตินัมครับผม อยู่แบบโคตรไกลนะก็ยังตายนะครับผมปืนนี้ระเบิดนี้มันโคตรโกงเลย ดูดีครับผมเพื่อนโอ้โหโกงจัดครับผมบอกเลยระเบิดนี้ โอ้โหเยอะจัดว่ะ เออ สามตัวขอที่สามได้สองตัวครับผม มา เดี๋ยวยังได้ยิงอีกนะครับผมเพื่อนแพ้ไปเมื่อกี้ โยนระเบิดไป โอ้โหนึกว่าจะได้อยู่แล้ว โดนล้าไปครับผมไม่เป็นไร ต้องใส่ลูกให้มันเต็มนะ มันครบสามสิบนัด เบื่อระเบิดแพลตินัมมากเลยเพื่อน มันโกงอ่ะ โอ้โหแสงครับผมเพื่อน เอาด้านหน้าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆโอเค ดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยนะครับผมเพื่อนมีแต่คนเล่นดีๆนะทีมผมเนี่ยเพื่อนๆในแคนผม เก็บไปอีกหนึ่งครับผมชนะไปเลยนะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ